a เมนขอกคนสารเสริญพระเจ้าพี่น้องที่เราทั้งหลายชอวันนี้เรามาเข้าสูก่การประชุมรละลิกถึงองค์พระผู้เป็นเจ้ากอเงินเรามารับสู่บทเพลงที่163กบทเพลงที่หนึ่งอยมน เชิญพี่น้องทั้งหลายนะครับใช้ข้อที่5เราอ่านอธิษฐานซึ่งกันและกันนะครับเฮเมนเฮเมชยสิน ทั้งหลายเรามารับสู่ข้อที่ห้าข้อที่หกอีกขั้นหนึ่งนะคะรับ แม่พี่น้องทั้งหลายตอนนี้เรามารับสู่กบเพลงที่185กบเพลงที่185เอเมน ชีวิตให้แก่เราทั้งหลายวันนี้เราต้มเราชีวิตของโรกองเป็นชีวิตของเราพระเยซูพระองค์ทรงเป็นส่วนของเราพระองค์ทรงสำเร็จหมายกางเขนเป็นโมระโดของเราเป็นการรับสู่ของเราวันนี้โดยอาศัยการรับอิสระมาจกพรบังคมา ชีวินีรับสุภาพรับสุภาพอุตตรสมบงของพระองค์ควาบูรีบุญของโบสารเสร็จของพระคุณพระองค์ทรงไกมาเป็นมาเนาและเป็นเกุศลวิญญาณนเ้าสภในเราส่วนในพระนิสัยของพระองค์ สี่าาจ,จายชีวิตเข้าสู่ภายในเราเข้าสู่ในทุกส่วนของเรา,า,จจาเป็นการกอร่อสร้างของโลก Amen. Amen. ี่น้องที่แล้ทั้งหลายตอนนี้เรามานมัสการ์ปปาภิตาเรามาลองบทเพลงที่4 3บทเพลงที่413 3อเ ที่ครั้งก็อาบาพมิดามานำาสการอาบาพมิดาส่วนตัวนะครับ e n 各位朋友，听众朋友，各来刚把中华看来宾，各位朋有点甜来宾，各位